นี่คือเทคนิคการเลี้ยงงัวเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากซื้องัวมาเลี้ยงนะครับ คือเลี้ยงแบบสบายๆนะครับบ่ต้องยุ่งยาก ยามมื้อเช้าเอาฟางเอารำข้าวให้มันกินนะครับ สายๆก็เอามาผูกไว้กลางทุ่งนาแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ข้อสำคัญนะครับเราต้องมีสถานที่ นะครับประมาณ สัก ไร่สองไร่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ไว้ จัดเตรียมหญ้าให้มันกิน ไผบ่มีหญ้าสีเขียวนะครับ แค่มีรำข้าวเลยพี่น้องเด้อเลี้ยงรำข้าวกับฟาง ข้าว สำคัญมากเลยนะครับ ระหว่างฟางข้าวกับหญ้าสีเขียว นะครับ พี่น้องคิดว่าตัวไหน มีวิตามินหลาย สูบฟางข้าวไม่ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ บาง ครั้งนะครับหญ้าตามทุ่งนานะครับ บางชนิดมันก็มีวิตามินหน่อยนะครับ งัวเขากินอาจจะบ่อ้วนนะครับแต่ว่ามันก็แค่ได้แค่อิ่มเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดจังใดมันก็สู้ข้อสำคัญนะครับ น้ำให้งัวกินต้องเป็นน้ำบาดาลเด้อพี่น้องเด้อนะครับน้ำบาดาลจะดีมากเลยครับมีแร่ธาตุนะครับ นี่มีประโยชน์ต่องัวนะครับ นี่คือเทคนิคการเลี้ยงงัวได้พี่น้องเด้อหลังจากที่อ่ามันกินน้ำเรียบร้อยเอา เข้าในร่มนะครับให้มันอยู่ในโฮมไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับมันจะได้อุดมสมบูรณ์อ้วนนะครับ นี่เห็นไหมครับแล้วผมก็เอากากน้ำตาลมากินเด้อพี่น้องเด้อกากน้ำตาลผสมน้ำนะครับซึ่งผมผสมไว้แล้ว ผสมให้มันเหนียวเหนียวเด้อพี่น้องเด้อต้องให้มันเนืดๆมีความเหนียว นะครับมันจะบ่เสียเด้อพี่น้องเด้อคันพี่น้องใส่น้ำ หลายนะครับ มันก็จะเสียนะครับผมเฮ็ดแบบนี้นะครับ ให้มันกินทุกๆตอนเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อนะครับ กินของหวานตอนเช้าๆให้กินรำข้าว ตอนเที่ยงให้กินกากน้ำตาลนะครับ นี่เลี่ยกินจนเกลี้ยงเลย นะครับ รับรองว่าพี่น้องจะ ไม่ผอมอีกต่อไป จะอ้วนสมบูรณ์เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง อ่าเบิ่งเป็นตัวอย่าง นะครับ งัวของผมอ้วนสมบูรณ์ ขายก็ได้ราคาได้พี่น้องเด้อนะครับ ขายได้ราคาไล่ขึ้นรถเอาไปขายตลาดผลพี่น้องเลยบ่อึดพอค่า มาซื้อนะครับผู้ซื้ออ่า ไปเลี้ยงกันหลายเด้อพี่น้องเด้อนะครับผู้อยากได้งัวอ้วนก็หลายคนพี่น้องจะได้ราคาดีนะครับ คันพี่น้องเอาไปขายตลาด นี่ครับ ชาโลเล่ ราคาดีเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผู้ที่เขาสนใจอยากเลี้ยงชาโลเล่ก็มีครับอยู่ตลาดไผเลี้ยงหลายตัว ยิ่งมีกำไรนะครับคืองัวชาโลเล่ ทุกเมื่อนี้นะครับงัวบ่มีเขามีราคาเด้อพี่น้องเด้อคันผู้ใดจะเลี้ยงงัว ต้องซื้องัว อ่าบ่มีเขาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพราะว่าราคามันจะแพง งัวมีเขาดี มันถือเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่ามันก็อยู่หลักหมื่นนี่นะครับ ประมาณหมื่นไปปลายหมื่นกว่าบาทนะครับหมื่นสองหมื่นประมาณนี้แต่ว่าชาโลเล่ มันจะแพงเป็นสองเท่าเลยนะครับ นี่คือชาโลเล่ของผมมีอยู่หนึ่งตัวนะครับพี่น้องเราไปหาเบิ่งอยู่ตลาดบ่ค่อยมีเด้อพี่น้องเด้อนะครับถ้าบ่เชื่อผมไปเลาะเบิ่งได้ ตลาดนัดโคกระบือ นะครับ